สวัสดีค่ะ มาพบกับทิฟฟี่ Chanael อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ทิฟฟี่จะพาทุกคนมาทานข้าวกันนะคะ ทานข้าวอีกแล้วจ้า อาหารประจำชีวิตวันประจำวันของเรานะคะ ต้องทานข้าวนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ทานข้าวเราก็จะไม่มีแรงนะคะ ไม่มีแรง ไม่มีพลังงานนั่นเองนะคะ ต้องทานข้าวนะคะทุกคน วันนี้ทิฟฟี่ก็เสนอเมนูอาหารนะคะ เป็นข้าว เขาเรียกว่าข้าว ข้าวขาหมูนะคะ ทุกคน ข้าวขาหมูเนาะ เป็นอาหารจานเดียวค่ะเพื่อนๆข้าวขาหมูนะคะ ทุกคน ปกติแล้วทิฟฟี่จะไม่ค่อยชอบอาหารแบบนี้นะคะ แต่ก็คือต้องทานนะคะ เพราะว่าทานง่ายๆนะคะ ทุกคน ทานง่ายๆ เพราะว่าเรามาทำงานเราจะไปแบบไม่มีเวลาไปกินแบบหลายๆอย่างเนาะ เราก็เลยต้องมาอาหารจานเดียวนะคะ เพื่อนๆทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ อันนี้เมนูข้าวขาหมูนะคะ เพื่อนๆ ข้าวขาหมู เป็นเมนูหนึ่ง เป็นเมนูอาหารไทยนะคะ ที่เอ่อก็อร่อยนะคะ ทุกคน อร่อย จะมีข้าว อ่า ข้าวขาหมูนะคะ แล้วก็ไข่พะโล้อะไรประมาณนี้ที่พี่จะชอบเนาะ ก็พอทานได้นะคะ ทุกคน ทานได้ก็อร่อยอยู่นะคะ อาหารไทยก็อร่อยอยู่ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน ได้อะไรทานเอ่ย ทิฟฟี่ ทิฟฟี่ทานอะไรก็อร่อยหมดนะคะ เพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าเป็นคนทานเก่งนะคะ ทานเก่ง ทานอะไรก็อร่อยไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารลาว อาหารอีสาน หรือว่าอาหารอะไรก็ช่างนะคะ ทิฟฟี่ทานได้หมดนะคะ เพื่อนๆ ทานได้หมดค่ะ เป็นชอบ อาจจะเป็นชอบเป็นบางอย่างนะ แต่ชอบไม่ชอบก็ต้องทานนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราต้องกินตามสถานการณ์เนาะ เวลาพักเบรกเราก็จะมีเวลาน้อยนะคะ ช่วงแรกก็จะเบรกชั่วโมงนึงก็จะพอได้ทานเนาะ แต่ถ้าเบรกช่วงสองนี้เป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะไม่มีเวลาที่จะมาทานอะไรที่แบบเยอะแยะนะคะ ก็เลยต้องเลือกอาหารจานเดียวนะคะ เพื่อนๆ อร่อยค่ะทุกคน <laughs> ทาน ทานก้มหน้าก้มตาเลยนะคะ ไม่ได้มองใครเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ <laughs> ทิฟฟี่เป็นคนทานอาหารเก่งนะคะ ทุก ทุกคน ทานข้าวเก่งเนาะ ต้อง ต้องระวังหน่อยค่ะตรงนี้ เพราะว่าทานเก่งมากเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวอ้วนนะคะเพื่อนๆ <laughs> ต้องรักษาหุ่นนิดนึงนะคะทุกคน ไม่ทานเยอะนะ ไม่ทานเยอะ ทิฟฟี่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ